เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโท ต่อลาภ ตินะมาตร สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโท ศุภรัตน์ มีปรีชาพันตำรวจตรี อภิชาติ จารุรักษ์ สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่เมืองพัทยากว่า ห้าสิบ นาย ลงพื้นที่ ปฏิบัติการสอยผีมะพร้าว กวาดล้างกลุ่มชาวต่างประเทศที่มีพฤติกรรม ชักชวนรบเร้า นักท่องเที่ยว ตามความผิดมาตรา ห้า เข้าติดต่อ ชักชวนแนะนำ ติดตาม รบเร้าตามริมถนนหรือที่สาธารณะ เพื่อการค้าประเวณี สร้างความอับอาย และสร้างความเดือดร้อนต่อสาธารณชน ทำลายภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวของเมืองพัทยา โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ประชุมวางแผนก่อนกระจายกำลังทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ ซุ่มดูพฤติกรรมของกลุ่มชาวต่างชาติเหล่านั้น ที่มักจะยืนอยู่โคนต้นมะพร้าวริมชายหาดพัทยา แล้วเข้าไปแนะนำตัวตีสนิท ชักชวนเสนอราคาให้กับนักท่องเที่ยว เสี่ยงต่อการนำไปสู่การค้าประเวณี รวมไปถึงในการตรวจค้นยังพบเจลหล่อลื่น ถุงยางอนามัยหลายขนาด สิ่งผิดปกติสงสัยจึงได้ควบคุมตัวมาตรวจสอบประวัติบุคคล พร้อมทำประวัติจำนวนทั้งหมด สิบสาม ราย เป็นสัญชาติอุซเบกิสถาน เจ็ด ราย ราย และสัญชาติยูกันดา หก ราย ซึ่งบางรายยังคงใช้วีซ่านักเรียน บางราย overstay เบื้องต้นได้ควบคุมตัวทั้ง สิบสาม ราย ตามความผิดมาตรา ห้า เข้าติดต่อ ชักชวน แนะนำ ติดตาม รบเร้าตามริมถนน หรือที่สาธารณะ เพื่อการค้าประเวณี และเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุด จำนวน สอง ราย ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมาย และเพิกถอนวีซ่าพร้อมผลักดันกลับประเทศต่อไป
Ничего нету.
Зачем вам это?
Your bag. Take everything out on